ไม่ใช่แค่โควิด -19 ที่ระบาดจากคนสู่คนอย่างรวดเร็วลุกลามจนรัฐบาลทั่วโลกยอมรับว่าเป็นวิกฤตวันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคสัตว์ที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะควบคุมโรคได้อย่างไรนี่คือการแพร่ระบาดในสัตว์อย่างม้ากาฬโรคแอฟริกา ในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ม้าที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยจนกลายเป็นฟาร์มที่มีความสามารถคว้าถ้วยรางวัลระดับโลกกับกีฬาการแข่งขันม้าในเวทีนานาชาติมาแล้ว อาจต้องใช้เวลาฟื้นฟูความหายนะครั้งนี้ของโรคดังกล่าวอีกนานเท่าไหร่ภาครัฐยังตอบไม่ได้แถมเรื่องนี้ยังคงเงียบ ปัจจุบันมีรายงานข่าวแจ้งว่าฟาร์มม้าลายพันธุ์ต่างประเทศตายไปแล้วมากกว่า130ตัวและชาวบ้านเกรงว่าจะลุกลามติดไปยังฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มวัวในพื้นที่คู่ขนานไปกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในคน สถานการณ์การระบาดของกาฬโรคโรคในแอฟริกาในม้าซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาล่าสุดเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอปากช่องรายงานเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในฟาร์มม้ากว่า 20 แห่งในเขตตำบลขนงพระตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีเพาะพันธุ์ม้าแข่งชื่อดังของประเทศไทยในวงการการเลี้ยงม้าสายพันธุ์ต่างประเทศและผู้รักในกีฬาการขี่ม้าต่างพากันหวาดวิตกและดูเหมือนว่ารัฐจะยังไม่มีช่องทางการแก้ปัญหา ข่าวลือแพร่สะพัดว่าได้มีนายทุนยักษ์ในพื้นที่โคราชชื่อย่อบอใบไม้ขึ้นต้นเป็นผู้มีส่วนในการนำเข้าม้าลายและนำไปสู่การแพร่เชื้อครั้งนี้โดยรู้เท่าไม่ถึงการว่าเชื้อไวรัสในม้าลายในแถบแอฟริกาจะสามารถยุติการแพร่ระบาดได้ในเวลาอันรวดเร็วเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดาแต่ดูเหมือนว่ากาฬโรคม้าลายครั้งนี้จะกลายเป็นเหมือนโควิด -19 ในม้าก็ไม่ปาน สาเหตุครั้งนี้ทำให้เชื้อแพร่กระจายและม้าล้มตายเพียงไม่กี่วันขณะที่ฟาร์มม้าดังกล่าวนั้นเป็นของนักการเมืองคนหนึ่งสำหรับมาตรการมีเพียงการออกคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายม้าในพื้นที่อำเภอปากช่องก่อนได้รับอนุญาต แหล่งข่าวโดยคุณดีนี่ซึ่งเป็นนักกีฬาแข่งม้าและผู้เพาะพันธุ์ม้าตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาประเทศไทยไม่มีการระบาดในลักษณะนี้น่าสงสัยว่าการนำเข้าม้าลายในประเทศไทยจะละหลวมเพราะไม่มีการกักกันโรคที่รัดกุมจึงแพร่เชื้อให้แก่ม้าสายพันธุ์อื่นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา รายละเอียดของโรคครั้งนี้รายงานข่าวเพิ่มเติมบอกว่านักกีฬาและผู้เพาะพันธุ์ม้าให้ข้อมูลอย่างน่าตกใจว่าการแพร่ระบาดรุนแรงมากเพราะกาฬโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสในม้าลายบางสายพันธุ์และบังเอิญตรงกับสายพันธุ์ที่นำเข้ามาในประเทศไทยโดยผ่านการอนุญาตจากกรมอุทยานและเชื้อร้ายจะสามารถแพร่เชื้อได้จากพาหะต่างๆอย่างเช่นยุงเหลือบไร ที่ผ่านมากรมปศุสัตว์เข้าดูแลควบคุมสถานการณ์ตามกำลังความสามารถแต่ในความเป็นจริงกรมปศุสัตว์จะดูแลเฉพาะสัตว์เลี้ยงเท่านั้นแต่ต้นตอของโรคนี้กลับมาจากสัตว์ป่าที่นำเข้าโดยผ่านสายตาของกรมอุทยานหรือไม่ในวันนี้ยังไม่มีคำตอบว่ากรมอุทยานจะมีส่วนรับผิดชอบหรือชี้แจงข้อเท็จจริงในกรณีนี้เยี่ยงไร ในวงการม้าและประชาชนที่หวาดวิตกกับโรคนี้ว่าจะแพร่ไปยังสัตว์อื่นนั้นต้องการเพียงคำตอบจากกรมอุทยานว่าจะเอี่ยวหรือไม่เอี่ยวในเรื่องนี้แหล่งข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าคำถามที่ถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกลุ่มแชทถูกปฏิเสธทางอ้อมโดยความเงียบตอบทุกคำถามยกเว้นความรับผิดชอบต่อการนำเข้าสัตว์ป่าอย่างม้าลายของผู้มีอันจะกินในพื้นที่โคราชจนนำไปสู่กาฬโรคครั้งแรกในประเทศไทยที่ยังไร้หนทางรักษาอาจจะลุกลามเข้าสู่สัตว์พื้นถิ่นชนิดอื่นได้ แหล่งข่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการนำเข้าม้าลายซึ่งเป็นสัตว์พื้นถิ่นในแอฟริกามีความเกี่ยวข้องกับการกักกันสัตว์ตามอนุสัญญาไซเตสเพราะต้องเป็นการนำเข้าสัตว์ป่าที่คำนึงถึงระบบนิเวศพื้นถิ่นนี่นับเป็นครั้งแรกในเอเชียที่กรมอุทยานต้องรับผิดชอบไม่ใช่กรมปศุสัตว์
คือโรคมาจากแอฟริกาแน่นอนค่ะ เพราะว่าโรคนี้ไม่มีในเอเชีย แล้วก็มาเริ่มที่ประเทศเรา ทีนี้เนี่ยใครนำอะไรจากแอฟริกามาบ้าง โรคนี้มันอยู่ในสัตว์แค่ไม่กี่ชนิดค่ะ มีอูฐ มีม้าลาย มีลาล่อ แล้วก็ม้า มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ระบาดไปในหมาได้ด้วย หมากินอะไรที่มีเชื้อนี้ไป หมาก็จะติด หมาติดก็เรื่องใหญ่เลยค่ะ ประเทศไทยคนรักหมามากเลี้ยงหมาเยอะแยะ ยุงอ่ะเป็นพาหะค่ะ คือดีก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ คือคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลตอนนี้อาจจะแค่กลุ่มเล็กๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มูลค่ามหาศาลนะคะ ม้ากีฬาระดับประเทศอะตายเรียบเลยอะเยอะมาก ม้ากีฬาคือม้าไปแข่งในซีเกมในอะไรอย่างเงี้ยก็ตาย แล้วยังไม่พอม้าที่ได้ถ้วยดาร์บี้ที่เป็นม้าแข่งหลายปีซ้อนแบบวิ่งเร็วที่สุดของเมืองไทยเลยค่ะ มันเสียหายขนาดนั้น แล้วแบบ คือม้าเนี่ยสมมุติตัวหนึ่งเนี่ยจะเอามาแข่งขันหรือมาขี่เป็นนะคะ เขาใช้เวลาฝึกแบบ 2-3 ปีอะค่ะ เงินมหาศาลเลยค่ะ ก็กลายเป็นแบบเอาเราก็จะไม่มีม้ากีฬาในระดับท็อปๆเลย เสียหายมากกว่านี้คือเมื่อมีโรคระบาดแบบนี้ค่ะ การแข่งขันในระดับนานาชาติเกี่ยวกับม้า ที่เราเพิ่งมีไปเนี่ยปลายปีที่แล้วนี่เองเขาก็จะไม่มีแล้วนะเขาก็จะไม่มีใครกล้าให้เราจัดแล้ว เพราะว่ามันเรากลายเป็นมีโรคนี้อยู่เขาก็ไม่กล้าเอาเข้ามา ถ้ามีประเทศไหนมีโรคระบาดอยู่เราก็ไม่กล้าเอามาเรากลัวมากรมปศุสัตว์แถลงค่ะ เพราะตอนแรกอ่ะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เข้าไปตรวจแล้วเขาก็เอาเชื้อเอาอะไรอย่างเงี้ยของสัตว์เนี่ยไปตรวจใช้เวลา 2-3 วันเนี่ยปศุสัตว์ก็มาแถลงว่าเป็นโรค African Horse Sickness คือโรคกาฬโรคม้า เขาได้แจ้งมาแล้วเขาประกาศเลยค่ะ ก็มีแบบมีนักข่าวทำข่าวนิดหน่อยแล้วก็จบไปละไม่มีอะไร
อนาคตการแข่งขันม้าในประเทศไทยอาจจะได้รับผลกระทบเพราะความไม่น่าเชื่อถือไม่มั่นใจในการดูแลการนำเข้าสัตว์ป่าข้ามถิ่นและพาเชื้อไวรัสติดต่อมาแพร่เชื้อชาวโลกจะกังวลว่าม้าระดับโลกจะติดเชื้อกาฬโรคดังกล่าวกลับบ้านเกิดไป จนไม่สามารถลงสนามการแข่งขันได้อีก สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและชื่อเสียงไปทั่วโลก มิหนำซ้ำชาวบ้านยังเกรงว่าเชื้อจะแพร่โดยเป็นพาหะเข้าสู่สัตว์เลี้ยงพื้นบ้าน แหล่งอาหารสำคัญอย่างหมู ไก่ หรือแม้แต่ฟาร์มหนูนา จนเดือดร้อนประเทศแหล่งอาหารสำคัญอย่างครัวโลกอย่างไทยแลนด์ เหตุการณ์นี้ความกลัวจึงมีความอันตรายมากกว่าความเป็นจริงที่ควรอธิบาย งานหนักครั้งนี้ถูกส่งไม้ต่อโดยไม่จำเป็นไปยังกรมปศุสัตว์ ตกลงเรื่องนี้กรมอุทยานเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว เอกชนนำเข้ามาผ่านกรมอุทยานตามแหล่งข่าวรายงานจริงหรือไม่ และกรมอุทยานอนุญาตจริงอย่างรอบคอบ โดยคำนึงถึงการแพร่เชื้อข้ามพื้นถิ่นแล้วหรือไม่ วงการม้าและประชาชนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ทั่วประเทศกำลังหวาดวิตกกับเชื้อกาฬโรคครั้งแรกในประเทศไทย รอคำตอบจากกรมอุทยาน นอกจากนี้ในไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับกาฬโรคได้แพร่สะพัดออกไปในวงการสื่อออนไลน์ กลับถูกฝ่ายที่ดูแลข่าวลือข่าวปลอมหรือ fake news ตีตกและชี้แจงว่าข้อมูลนี้เป็นข่าวปลอม แต่ในภายหลังกลับออกมาขอโทษหลังจากเข้าไปตรวจสอบพื้นที่แล้ว ซึ่งสร้างความไม่มั่นใจให้ประชาชนว่าตกลงศูนย์ดังกล่าวทำหน้าที่โดยไปดูข้อเท็จจริงก่อนชี้แจง หรือชี้แจงเพื่อไม่ให้รัฐบาลเสียประโยชน์ก่อนลงไปตรวจสอบกันแน่ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580